สวัสดีค่ะครูหลีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันในส่วนของตอนที่หนึ่งค่ะ เรื่องของอนุกรมค่ะ อนุกรมเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของวิชาคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็มักจะออกข้อสอบในส่วนของราชการทั่วๆไปเลยนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยว่าอนุกรมตัวนี้เป็นอะไรหรือว่าลักษณะโจทย์ลักษณะข้อสอบเป็นยังไงนะคะ อนุกรมเนี่ยเป็นการหาความสัมพันธ์ของตัวเลขเนี่ยที่ข้อสอบอะให้มา ซึ่งความสัมพันธ์ก็จะมีในทิศทางที่เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลง อนุกรมค่ะไม่ได้เป็นตัวเลขที่ให้มาแบบตายตัวเสมอไปนะ ไม่ใช่ว่าบวกสองบวกสองไปเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของอนุกรมเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เทคนิคหรือว่าฝึกทำโจทย์ให้เยอะๆ ฝึกทำข้อสอบให้เยอะๆ เราจะเห็นว่าแนวโน้มของลักษณะชุดตัวเลขเป็นยังไงนะคะ เผื่อใครที่ยังมองภาพไม่ออกนะคะว่าอ้าวกูแล้วอนุกรมเนี่ยโจทย์หรือว่าลักษณะข้อสอบเป็นยังไง เรามาดูตัวอย่างในข้อนี้เลย ลักษณะโจทย์หรือว่าลักษณะข้อสอบเนี่ยจะคล้ายกันเลยนะคะ ก็คือให้ชุดตัวเลขมา แล้วถามว่าตัวถัดไปคือเลขอะไร อย่างเช่นในข้อนี้คือให้มา สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบสอง ถามตัวถัดไปเป็นเลขอะไร เราก็ต้องมาหาอะไร เราก็ต้องมาหาแนวโน้มของตัวเลขชุดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างข้อสอบแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ ในส่วนของเรื่องอนุกรม เรามาเริ่มดูกันที่ข้อหนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งจะมี แปด สี่ สามสิบสอง เจ็ด ห้า สามสิบห้า หก หก สามสิบหก แล้วก็ห้า แล้วก็เจ็ด ถามว่าตัวถัดไปคือเลขอะไร อันนี้แน่นอนค่ะ ถ้าทำข้อสอบมาแล้วจะรู้ว่าในข้อนี้ก็คือข้อสอบในเรื่องของอนุกรมนั่นเองค่ะ เราดูก่อนเนาะ แปด กับ สี่ ค่ะ มันลดลงใช่ไหมคะ แต่ สี่ กับ สามสิบสอง มันเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นลักษณะแนวโน้มแบบนี้จะเป็นอนุกรมแบบสลับนั่นเองค่ะ เขียนไว้รอเลยว่าอันนี้คืออนุกรมแบบสลับ จากนั้นเราไปดูกันว่าแล้วสลับยังไงนะคะ เราเริ่มดูที่เลขแปดก่อนนะคะ ในส่วนนี้แปดเราลองไปที่เจ็ดเพราะว่ามีลักษณะอนุกรมที่ใกล้เคียงกัน เจ็ดไปหกตรงนี้ห่างกันทีละสองตัว หก ไปห้าห่างกันทีละสองตัวนะคะ จะเห็นว่าแปด เจ็ด หก ห้ามีค่าลดลงทีละหนึ่งค่ะ ในที่นี้ลดลงทีละหนึ่งครูสามารถเขียนเป็นลบหนึ่งแบบนี้ได้นะคะ ต่อไปดูเลขถัดไปนะคะ และพยายามทำห่างกันทีละสองตัวเช่นเดิม ทำห่างกันทีละสองตัว สี่ ห่างไปสองตัวเป็นห้า เป็นหก และเป็นเจ็ดค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด ตรงนี้เลขมีลักษณะแนวโน้มเป็นเพิ่มขึ้นค่ะ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนั่นเองค่ะ เพิ่มขึ้นหนึ่งนะคะ ถ้าเพิ่มขึ้นหนึ่งก็คือการบวกหนึ่งนะ จากนั้นเราดูเลขที่เหลือค่ะ ในส่วนของเลขที่เหลือคือเลขสามสิบสอง สามสิบห้า แล้วก็สามสิบหก แล้วก็ตัวที่โจทย์ถามเนี่ยแหละว่าคืออะไร ในข้อนี้อาจจะแปลกๆกับข้ออื่นนิดนึงนะคะ ดูสามสิบสอง เราสามารถดูตัวเลขข้างหน้าได้แปดกับสี่ทำอะไรกันแล้วได้สามสิบสอง ก็คือแปดคูณสี่เท่ากับสามสิบสองต่อไปเราดูเลขสามสิบห้าแล้วดูตัวเลขสองตัวด้านหน้าค่ะสามสิบห้ามาจากเจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้า มาดูต่อที่เลขสามสิบหกดูสองตัวด้านหน้าค่ะหกคูณหกได้สามสิบหกและดูตัวเลขสุดท้ายหรือว่าเลขที่โจทย์ถามนะคะและกลับไปดูสองตัวด้านหน้าค่ะห้าคูณเจ็ดเท่ากับสามสิบห้าเราเลยได้แล้วว่าคำตอบข้อนี้จะมีค่าเท่ากับสามสิบห้านั่นเองค่ะตอบในช้อยข้อขอไข่ค่ะ ในข้อนี้ตอบขอไข่นะคะ ไปดูต่อค่ะในส่วนของข้อที่สองการในส่วนของข้อที่สองนะคะจะมีเลขมาให้คือหนึ่ง สาม สี่ แปด สิบห้า ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ห้าสิบค่ะหลักการเนี่ยเราสังเกตก่อนนะอันนี้ครูอาจจะไม่ได้พูดละเอียดเพราะว่าเรามาเฉลยกันนะคะในข้อนี้เราจะเห็นว่าลักษณะแนวโน้มเป็นลักษณะที่เพิ่มขึ้นตลอดเลยอาจจะไม่ใช่อนุกรมสลับเพราะว่าลักษณะแนวโน้มเป็นการเพิ่มขึ้นตลอดหลักการนี้ค่ะเป็นอนุกรมที่เอาตัวเลขด้านหน้ามาบวกกัน เอาตัวเลขด้านหน้ามาบวกกันปกติค่ะถ้าโจทย์เนี่ยหรือว่าข้อสอบค่ะออกในลักษณะแบบนี้นะคะตัวเลขด้านหน้าบวกกันอย่างต่ำเนี่ยจะประมาณสามตัวนะไม่ค่อยออกสองตัวเท่าไหร่จะออกสามตัวเพราะฉะนั้นเรานับสามตัวไปก่อนนะสามตัวไปก่อนก็คือหนึ่ง สาม สี่ค่ะ เอาหนึ่งบวกสามบวกสี่ถ้าหนึ่งบวกสามบวกสี่มีค่าเท่ากับแปดตัวนี้ค่ะ จากนั้นดูสามตัวถัดมาค่ะสาม สี่ แปด สาม สี่ แปด สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้าตัวนี้ค่ะ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะคะถัดมาอีกตัวหนึ่งคือสี่ แปดแล้วก็สิบห้า สี่บวกแปดได้สิบสอง สิบสองบวกสิบห้าได้ยี่สิบเจ็ดตัวนี้ค่ะ และถัดไปอีกหนึ่งพจน์นะคะแปด สิบห้าแล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ แปดบวกสิบห้าได้ยี่สิบสามและบวกยี่สิบเจ็ดได้ห้าสิบ ดังนั้นเราจึงสรุปได้เลยว่าอนุกรมนี้เป็นอนุกรมความสัมพันธ์แบบตัวเลขสามตัวหน้าบวกกัน ดังนั้นค่ะตัวถัดไปที่เราต้องการหาไปเอาตัวเลขสามตัวด้านหน้าแล้วนำมาบวกกันค่ะ ก็จะเป็นสิบห้า บวกยี่สิบเจ็ดแล้วก็บวกห้าสิบค่ะ โดยที่สิบห้าบวกยี่สิบเจ็ดได้สี่สิบสองและสี่สิบสองบวกห้าสิบได้เก้าสิบสองค่ะ คำตอบในข้อนี้เลยตอบข้ององูนั่นเองค่ะ ไปดูต่อในข้อที่สามค่ะ ในข้อที่สามเนี่ยให้อนุกรมมาเป็นรูปของเศษส่วนค่ะ เศษสองส่วนสาม เศษสองส่วนห้า เศษหกส่วนเจ็ด เศษสามสิบส่วนสิบสาม และถามว่าลำดับถัดไปนะคะ เป็นเท่าไหร่หรือว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ในข้อนี้ค่ะ หลักการทำค่ะ เรามาดูที่ตัวส่วนก่อนเลยค่ะ ครูมาดูความสัมพันธ์ของตัวส่วนนะคะ ปกติแล้วนะคะ อนุกรมเศษส่วนเราจะมักแยกคิดเศษและแยกคิดส่วนนะคะ แต่ไม่ได้เสมอไปนะ แต่ เวลาข้อสอบออกเนี่ยส่วนมากจะแยกคิดเศษแล้วก็แยกคิดส่วนอย่างเช่นข้อนี้ค่ะ หลักการเราจะแยกคิดเศษ แล้วก็แยกคิดส่วนแยกกันออกไปเลยนะ อ่ะเรามาดูที่ตัวส่วนกัน กรณีตัวส่วนค่ะ ให้เราดูที่เลขห้า เลขเจ็ด แล้วก็เลขสิบสามค่ะ เลขห้ามาจากอะไรนะคะ ข้อนี้อาจจะมองยากนิดนึงนะ เลขห้าเนี่ยมาจากเศษกับส่วนด้านหน้า เห็นสองกับสามไหม สองกับสามทำอะไรกันได้เลขห้า สองกับสามบวกกันได้เลขห้า เพราะฉะนั้นตัวส่วนนั้นนะคะ เลขห้าตัวนี้นะ มาจากสองกับสามบวกกัน จากนั้นดูเลขเจ็ดค่ะ ไปดูเศษส่วนตัวก่อนหน้า เลขเจ็ดก็มาจากเศษสองกับห้าบวกกัน เพราะฉะนั้นลองดูสิบสามอีกรอบหนึ่ง ไปดูเศษส่วนก่อนหน้า เศษส่วนก่อนหน้าคือหกกับเจ็ด เอาหกกับเจ็ดมาบวกกันก็จะได้สิบสาม เราจึงสรุปได้ว่าตัวส่วนนะคะ มาจากอะไร มาจากตัวเศษ บวกกับ ตัวส่วน มาจากตัวเศษบวกกับตัวส่วนของเศษส่วนก่อนหน้านั่นเองค่ะ ของเศษส่วนลำดับ ครูจะเรียกว่าลำดับนะ ก่อนหน้า ดังนั้นค่ะครูได้ตัวส่วนของตัวสุดท้ายแล้วคือตัวนี้ ตัวส่วนของตัวนี้ก็จะเอาเศษกับส่วนของเศษส่วนก่อนหน้าเนาะมาบวกกัน ตัวส่วนก็มาจาก สามสิบ บวก สิบสาม มีค่าเท่ากับ สี่สิบสาม ค่ะ เราตัดช้อยข้อไหนทิ้งได้เลย เราตัดช้อยข้อคอควาย แล้วก็งองูทิ้งได้เลยค่ะ จะเหลือแค่สองช้อยคือกอไก่แล้วก็ขอไข่ค่ะ จากนั้นเรามาดูว่า อ้าว แล้วตัวเศษคิดยังไงนะคะ ในข้อนี้เรามาดูตัวเศษกัน ตัวเศษเนี่ยเราดูด้านบนเลขหกค่ะ สังเกตเลขหกค่ะ มาจากสามกับสองตรงนี้ คูณกัน ได้หก คือมาจากส่วนของสองตัวก่อนหน้า เราก็เศษของตัวก่อนหน้าเนี่ยคูณกัน จากนั้นเราเช็คใหม่ สามสิบ สามสิบ ก็ต้องมาจากห้ากับหกคูณกัน ก็คือตัวส่วนของสองตัวก่อนหน้า แล้วก็ตัวเศษของตัวก่อนหน้า อ้าว เพราะฉะนั้นเราได้ตัวเศษของตัวนี้แล้ว ก็คือเอาเจ็ดกับ สามสิบ คูณกัน ได้เท่ากับ สองร้อยสิบ ค่ะ เมื่อเราได้เศษส่วนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เศษกับส่วนรวมกัน เพราะเรามาจากการแยกคิดเศษแล้วก็แยกคิดส่วน ข้อนี้ได้ตอบ สองร้อยสิบ ส่วน สี่สิบสาม ตอบข้อขอไข่ค่ะ มาดูต่อในข้อ สี่ ค่ะ ในส่วนของข้อ สี่ มาจาก เจ็ด แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสี่ และก็ สิบห้า ค่ะ อันนี้เราสังเกตก่อน เจ็ด แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสี่ สิบห้า เป็นอนุกรมที่เพิ่มขึ้นตลอด ถูกต้องไหม เป็นอนุกรมที่เพิ่มขึ้นตลอดเลย แล้วถามว่าพจน์หรือว่าลำดับที่ต่อจาก สิบห้า นั้นนะคืออะไร แต่เราก็ต้องดูว่าในกรณีที่มันเพิ่มขึ้นตลอดเนี่ย มันสามารถเป็นอนุกรมสลับได้ด้วยนะคะ เพราะว่า เจ็ด ไป แปด เนี่ยเพิ่มขึ้น หนึ่ง แปด ไป สิบ เพิ่มขึ้น สอง สิบ ไป หนึ่ง เพิ่มขึ้น หนึ่ง แต่ สิบเอ็ด ไป สิบสี่ เพิ่มขึ้น สาม มันจะเพิ่มขึ้นไม่เท่ากัน ถ้าในกรณีที่เพิ่มขึ้นไม่เท่ากันเนี่ย เราคิดเลยว่าลองทำเป็นอนุกรมสลับดู อ่ะ ครูจะมาสลับนะคะ เอา เจ็ด สลับกันตัวเดียวก่อนนะ สิบ สิบสี่ สลับแบบนี้ก่อน เจ็ด ไป สิบ บวกเพิ่มไป สาม ค่ะ เจ็ด บวก สาม ได้ สิบ สิบ ไป สิบสี่ บวกเพิ่มขึ้น สี่ ค่ะ จากนั้นเรามาดูว่าแล้วลำดับที่อยู่ระหว่างตรงนั้นเนี่ย มันมีความสัมพันธ์ยังไงกัน แปด สิบเอ็ด แล้วก็ สิบห้า แปด ไป สิบเอ็ด ก็บวกเพิ่มขึ้น สาม และ สิบเอ็ด ไป สิบห้า ก็บวกเพิ่มขึ้น สี่ เราจึงสมมุติฐานหรือเข้าใจอนุกรมอันนี้ได้ว่ามันบวกเพิ่มขึ้น ตัวที่บวกเพิ่มขึ้นเนาะไปทีละหนึ่ง อันนี้บวก สาม บวก สี่ ดังนั้นตัวต่อไปก็ต้องบวก ห้า ค่ะ อย่าลืมนะเป็นอนุกรมสลับเราคิดจากสิบสี่นะคะ และตัวต่อไปอันนี้ใหญ่ไปหน่อยตัวต่อไปบวกเพิ่มขึ้นห้าค่ะเพราะฉะนั้นลำดับถัดมาก็จะเป็นสิบสี่บวกห้าเท่ากับ สิบเก้าค่ะในข้อนี้เลยตอบข้ององูค่ะในส่วนของข้อสี่ค่ะ